สวัสดีครับผมมีนเนี่ยนนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนลูก Sweep Picking นะครับในแบบที่ หล่อขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโอเค พูดถึง Sweep Picking นะครับหลายคนอาจจะคุ้นชินกับ ฟอร์ม basic ฟอร์มแรกกันอยู่แล้วนะครับก็คือฟอร์มนี้สมมุติว่าเราเล่นเป็น A minor ใช่ไหมครับฟอร์มแรกที่เราคุ้นชินก็อาจจะเป็นฟอร์มนี้ อาอาจจะคุ้นชินกับฟอร์มนี้อยู่แล้วนะครับหรือถ้าเป็นทาง major อาจจะเป็นฟอร์มนี้นะครับ อาจจะคุ้นชินนะครับวันนี้ผมลองมานำเสนออีกแบบหนึ่งอีกฟอร์มหนึ่งนะครับในแบบที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือฟอร์มนี้จริงๆโน้ตก็เหมือนกันนั่นแหละแต่มันแค่พลิกมาเล่นในอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองอย่างเช่นฟอร์มของ major นะครับผมจะอิงจาก C แล้วกันนะครับ C ปกติถ้าเกิดเราเล่นฟอร์มแรกมันจะเป็นทางนี้ใช่ไหมครับทางถอยอันนี้จะเป็นทางมาข้างหน้านะครับก็คือเข้ามาข้างในคอนะครับ fret ที่เล่นก็จะมีสมมติอ่าถ้าเป็น C นะครับก็จะมี fret ที่สามนะครับสายห้าแล้วก็ fret ที่เจ็ด สองโน้ตนี้นะครับ อ่าทีนี้จะลงไปที่ fret ที่ห้าสายสี่ แล้วก็ fret ที่ห้าอยู่สายสามนะครับ แล้วก็ fret ที่ห้าสายสองนะครับ แล้วก็ fret ที่สามนะครับสายหนึ่ง แล้วก็ fret ที่แปดนะครับสายหนึ่ง อ่ารวมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะดูหวือหวาขึ้นมาหน่อยนะครับทั้งในเรื่องของอ่ารูป รูปมือนะครับเวลาเรามองขึ้นไปนะครับหรืออาจจะเรื่องของ sound ด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูของ minor กันบ้างนะครับฝั่ง minor นะครับอ่าก็จะอิงที่อ่า D minor แล้วกันนะครับ D minor ปกติเราอาจจะคุ้นฟอร์มนี้อยู่แล้วเนาะ อ่าอันนี้มันก็จะเป็นฟอร์มเข้ามาด้านในนะครับจะมี fret ที่ห้านะครับสายห้าแล้วก็ fret ที่แปดสายห้านะครับ อ่าทีนี้ลงมา fret ที่เจ็ดนะครับสายสี่ แล้วก็ fret ที่เจ็ดสายสามนะครับ แล้วก็ลงมาที่ fret ที่หกนะครับสายสอง ทีนี้ลงมา fret ที่ห้าสายหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น fret ที่สิบนะครับสายหนึ่ง จะสังเกตว่ามันแหกนิ้วค่อนข้างไกลนะครับกับแบบแรกนะครับแบบพื้นฐาน เยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่าทีนี้เราสามารถที่เอาฟอร์มนี้มาฝึกเล่นในแบบเชื่อมได้นะครับเชื่อมสมมติในคีย์ C เราก็เล่นเชื่อมได้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอ่ะเราเชื่อมจาก C major มาหา D minor อ่าแบบนี้นะครับ อ่าหรือเชื่อมลงไปอีกจากอ่า C C major D minor E minor นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ หรือเอามากระจายเล่นเป็นสามสายล่างนะครับ เพื่อคิดลูกใหม่ๆก็ได้นะครับ อย่างเช่น อ่าอะไรประมาณนี้เอามาเล่นเป็น arpeggio เวลาสอดคล้องกับเพลงก็ได้นะครับ โอเค
Okay.
ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับกำลังศึกษาเรื่อง Sweep Picking อยู่นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์มากๆนะครับ จากฟอร์มนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะฝึกฟอร์มแรกมาแล้วแล้วไม่รู้จะฝึกฟอร์มไหนต่อนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันสวัสดีครับ